เรื่องราวเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยที่เราเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ และเราก็รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่าง มันยังอยู่ในร่างกายของเรา มาจนถึงทุกวันนี้ เราขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ในตอนนั้น หลังจากที่เราเรียนจบ คณะครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ แล้วก็ได้ย้ายไปรับราชการครู อยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในแถบภาคอีสาน ในขณะที่อยู่ที่นั่น เราก็ได้อาศัยบ้านพักครูเก่าๆ ที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมเอามากๆเลยทีเดียว ในช่วงอาทิตย์แรก เราก็รู้สึกว่าชีวิต กำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดี และเราก็เข้ากับเด็กๆที่นี่ได้ไม่ยากนัก จนกระทั่งในบ่ายวันหนึ่งนั้น เป็นเวลาของวิชาการเกษตร ซึ่งเป็นวิชาที่ยังไม่มีใครมาสอนประจำ เราจึงรับอาสา ขอทำหน้าที่ตรงนี้เอง แม้ว่าปกติแล้ว เราจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ก็ตาม เราก็ให้เด็กๆนั้นช่วยกันถืออุปกรณ์ เดินตรงไปที่หลังโรงเรียน ซึ่งเราประเมินแล้ว น่าจะพอปลูกพืชผักสวนครัวให้งอกงามได้อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่เราเดินไปได้ครึ่งทาง เด็กๆหลายคน กลับมีท่าทีอิดออด บ้างก็ไม่อยากไป บ้างก็หลบหลังเพื่อน จนสุดท้ายแล้ว เด็กๆทุกคน ก็ได้เดินเกาะกลุ่ม และพากันมาอยู่ข้างหลังเรากันหมด คล้ายกับว่า กำลังกลัวอะไรบางอย่าง ที่อยู่ข้างหลังโรงเรียนนั้น แม้จะแปลกใจ แต่เราก็พยายามเดินนำหน้าเด็กๆไปที่หลังโรงเรียน และทันทีที่พ้นมุมตึกของอาคารเรียน ทั้งเราและเด็กๆต่างก็พากันตกใจ หัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียว เด็กๆบางส่วน ร้องกรีด และพากันวิ่งหนีกลับออกไป บางส่วนก็ยืนตัวสั่น เกาะหลังเราแน่น จนเราขยับตัวไม่ได้ ซึ่งภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั้นเป็นชายวัยกลางคนท่านหนึ่ง ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ตาโปน มีฟันสีดำสนิท และมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ อยู่ที่หน้าผาก ในมือกำลังถือคราด ที่ดูจะแหลมคมเอามากๆเราก็ได้แต่คิดในใจ ว่าตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ เราก็ไม่เคยเห็นคุณลุงท่านนี้มาก่อน แต่หลังจากที่เราเริ่มตั้งสติได้ เราก็เริ่มแนะนำตัว ว่าเราเป็นครูที่เพิ่งย้ายมาใหม่ และกำลังจะพาเด็กๆมาเรียนวิชาการเกษตร หลังจากที่เราแนะนำตัวเองเสร็จเรียบร้อย สายตาและภาษากายของคุณลุง ที่ดูน่ากลัวนั้น ก็กลับรู้สึกว่า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และแกก็แนะนำตัวเอง ว่าเป็นภารโรงอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปพบปะผู้คน เพราะเด็กๆและครูที่นี่ ก็มักจะกลัวแก และคนที่นี่ ก็เรียกแกว่า ลุงผี หลังจากนั้น เราก็เริ่มสอนเด็กๆให้เลิกมองคนที่ภายนอก ให้เด็กๆหัดคิดถึงจิตใจของคนอื่น ทำให้ในระยะหลังๆ ลุงผีก็เริ่มที่จะออกมาจากหลังโรงเรียน และมีเด็กๆที่จะเริ่มคุย และเล่นกับแกอยู่บ้าง และในวิชาการเกษตรนั้น เด็กๆก็มักจะให้ลุงผี ช่วยรดน้ำพรวนดิน ช่วยดูแลต้นไม้อยู่เสมอๆจนเวลาผ่านไปหลายเดือน ก็มีครูท่านหนึ่ง ได้เรียกเราไปพบ ด้วยท่าทางที่ซีเรียสมากจริงๆโดยท่านได้จับแขนของเรา และบอกกับเราว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปยุ่งกับลุงผีอีก เพราะแกอันตรายมากๆซึ่งเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าเพราะอะไร เพราะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เราก็ไม่เคยเห็นแกทำอะไรไม่ดีเลยสักครั้ง อีกทั้ง แกก็ดูจะรักเด็กๆเอามากๆแม้จะพยายามถามหาเหตุผล แต่คุณครูท่านนั้น กลับไม่ยอมบอกเรา และเอาแต่บอกกับเราว่า พูดไม่ได้ ฉันพูดไม่ได้จริงๆ จนกระทั่งวันถัดมา ก็ได้มีข่าวใหญ่ลือไปทั่วโรงเรียน ว่าคุณครูที่คุยกับเราเมื่อวานนั้น ท่านได้ป่วยหนัก และจะมาสอนไม่ได้อีกแล้ว จนเวลาผ่านไปหลายวัน เราก็เริ่มที่จะสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะคุณครูท่านนั้น ท่านก็ไม่มาสอนอีกเลยจริงๆ แม้ว่าจะถามใคร ทุกคนก็เอาแต่บอกว่าไม่รู้ และพยายามเดินหนีเรากันหมด เราจึงตัดสินใจ ว่าเราจะไปเยี่ยมคุณครูท่านนั้นด้วยตัวเอง ในเย็นวันหนึ่งนั้น เราก็ได้ขอยืมรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งของโรงเรียน และขับไปเยี่ยมคุณครูท่านนั้นถึงที่บ้าน ซึ่งภาพที่เราเห็น คุณครูในวัยสี่สิบกว่าๆที่เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว ยังดูแข็งแรงเอามากๆได้กลายเป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียง ไม่สามารถพูดได้ แขนขาลีบ และเมื่อแกเห็นเรา แกก็น้ำตาไหลทันทีเลยนะคะ และสิ่งที่ทำให้เรายิ่งช็อกไปกว่านั้น ฟันของคุณครูท่านนั้น แทบจะกลายเป็นสีดำหมดทุกซี่ ผิวที่เคยขาว ก็กลับดูคล้ำลง ดวงตาก็เริ่มโปน และสิ่งที่ไม่คาดคิด ที่หน้าผากของคุณครูท่านนั้น ก็เริ่มที่จะปรากฏรอยแผลเป็นจางๆหลังจากที่เราได้คุยกับญาติๆของคุณครูท่านนั้น ซึ่งท่านก็ได้เอาแต่ร้องไห้ เพราะหมอได้ลงความเห็นว่า เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง และไม่มีทางรักษาได้จริงๆ ในขณะที่เรากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กลับนั้น ในหัวของเรา ก็คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ว่าเรานั้นเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะวันแรก ที่เราได้เจอลุงผีที่หลังโรงเรียนนั้น ถ้าคิดแบบไม่หลอกตัวเอง เราและเด็กๆไม่ได้เห็นแค่ลุงผีอย่างแน่นอน ในตอนที่เราโผล่ไปจากมุมตึกนั้น เราเห็นเงาดำมากมาย กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้าลุงผี โดยที่ลุงผี กำลังท่องมนต์อะไรบางอย่าง ก่อนที่เงาทั้งหมด จะตกใจที่เราและเด็กๆโผล่มา ก่อนจะพุ่งหายกันไปคนละทิศละทาง ในขณะที่ความคิดของเราจบลง ก็เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับเรา รถมอเตอร์ไซค์ที่เราขับอยู่นั้น ก็ดับลงแบบไม่มีสาเหตุ ทำให้เราเกือบจะเสียหลัก แต่ก็โชคดี ที่เราประคองรถจอดข้างทางเอาไว้ได้ ในตอนนั้น บรรยากาศค่อนข้างที่จะวังเวง เราอยู่บนถนนลูกรัง ที่ทางซ้ายเป็นทุ่งนา ทางขวาเป็นป่ายูคาลิปตัสที่มืดสนิท และท้องฟ้า ก็กำลังอยู่ในช่วงโพล้เพล้พอดี ซึ่งระยะทางจากตรงนี้ กว่าจะกลับไปถึงโรงเรียน ก็คงจะอีกหลายกิโลเลยทีเดียว ในขณะที่เรากำลังกดโทรศัพท์นั้น อยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนมีคนเดินออกมาจากป่าทึบทางด้านขวา และสิ่งที่เห็น ทำให้เราก็ไม่รู้ว่าจะดีใจ หรือจะตกใจกลัวก่อนดี เราเห็นลุงผี เดินออกมาจากป่าตรงนั้น แกฉีกยิ้มให้กับเรา เหมือนกับว่า คิดเหตุการณ์ล่วงหน้าเอาไว้อยู่แล้ว เราอยู่ในสภาวะหลังชนฝา เราได้แต่ฝืนยิ้มตอบ และก็ทำใจดีสู้เสือเอาไว้ แต่ทว่า ลุงผีกลับพยายามซ่อมรถให้กับเรา ทำให้ในหัวของเราตอนนั้น มันมึนงง และสับสนไปหมด ว่าที่จริงแล้ว ลุงผีเป็นคนอันตรายจริงๆหรือไม่ แล้วอาการป่วยของคุณครูท่านนั้น มันเกี่ยวอะไรกับลุงผีหรือเปล่า แล้วทำไมทุกคนถึงรังเกียจลุงผี ทั้งๆที่ดูแล้ว นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ากลัว แกก็ดูจะเป็นคนที่ดีเอามากๆหลังจากที่ท้องฟ้าเริ่มมืดลง ตอนนี้ เราเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่แปลกประหลาด มีบางอย่างกำลังวนเวียนอยู่ที่รอบตัวของเราและลุงผี มันเหมือนมีเงาดำเคลื่อนที่ผ่านไปมาอยู่รอบๆมีทั้งเสียงกระทบกับน้ำในทุ่งนา ทั้งเสียงลอยผ่านไปในสายลม ทุกอย่างมันมากมายตีกันจนมั่วไปหมด เราทั้งกลัวและสับสนจนแทบจะเป็นบ้า เรายืนหลับตาตัวสั่นอยู่แบบนั้น เราอยู่ในห้วงภวังค์แห่งความน่ากลัวประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เสียงสตาร์ทรถของลุงผี จะทำให้เราหลุดออกจากห้วงภวังค์นั้น เราได้สติอีกครั้ง พร้อมกับรถที่ถูกสตาร์ทเครื่องเอาไว้ ทำให้เราดีใจเป็นอย่างมาก พลางกับยกมือไหว้ขอบคุณลุงผี และในจังหวะที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนั้น ลุงผีก็ได้ตักน้ำในกระติกที่แกหิ้วมาด้วย ส่งให้เราแก้วหนึ่ง ด้วยความที่อยู่ในอารมณ์ดีใจ และกำลังคอแห้งอยู่พอดี เราจึงรับน้ำแก้วนั้น มาดื่มแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทันทีที่เราดื่มน้ำของลุงผีเข้าไปนั้น เราก็รู้สึกตัวชาทันที ไล่ตั้งแต่คอลงไปจนถึงกระเพาะ ตั้งแต่หัวลงไปจนสุดปลายเท้า เราส่งแก้วคืนให้กับลุงผีไปแบบงงๆ ก่อนที่ลุงผีจะยิ้มตอบ แบบที่ฟันหน้าอยู่ไม่ครบซี่ แล้วก็เดินกลับเข้าป่าไปเช่นเดิม เราได้แต่ยืนงง แล้วก็ถามตัวเอง ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ จนบางครั้ง เราก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ เราดื่มน้ำของลุงผีเข้าไปทำไม ในคืนนั้น เราก็กลับมานอน ด้วยอาการที่เหมือนจะเป็นไข้ พร้อมกับคิดกังวลมากมายในหัว มันมีหลายเรื่องราว จนไม่รู้ว่า จะเริ่มจับต้นชนปลายยังไงดี แต่ที่แน่ๆตอนนี้ เรารู้สึกปวดท้อง และคลื่นไส้เวียนหัวเป็นอย่างมาก ในหลายๆวันถัดมา ผู้คนก็เริ่มมองเราแปลกๆมากขึ้น จนกระทั่ง มีเด็กในชั้นเรียนที่สนิทกับเราคนหนึ่ง ได้บอกกับเราว่า ลมหายใจของเรา เหม็นคาวเอามากๆทำให้เราเริ่มกลับมาวิเคราะห์ตัวเอง ว่าตอนนี้ หน้าตาของเราเริ่มหมองคล้ำ มีอาการนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นกลางดึก กินข้าวไม่ค่อยลง อีกทั้ง ยังมีกลิ่นเหม็นชวนอ้วก ที่ออกมาจากลมหายใจของเรา และมีอีกสิ่งหนึ่งนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับได้จริงๆเรากลับคิดถึงลุงผี อยากเห็นหน้า อยากออกไปหา และอยากอยู่ใกล้ๆกับลุงผีทุกๆเวลา เราก็ได้แต่บังคับตัวเอง ให้รู้ตื่น รู้แจ้งอยู่ตลอดเวลา และยิ่งฝืนเท่าไหร่นั้น ร่างกายของเรา ก็ยิ่งจะแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เรานอนอยู่ เราก็รู้สึกเหมือน มีอะไรเคลื่อนที่ไปมาอยู่ในร่างกายของเรา มันเป็นก้อนแข็งๆไหลไปทั่วร่างกายของเรา มันทั้งปวดแสบปวดร้อน ทำให้เรากลัวจนแทบจะเป็นบ้า หลังจากวันนั้น เราก็เริ่มมองเห็นสิ่งลี้ลับ เราเห็นคนห้อยหัวลงมาจากเพดานในห้องเรียน เราเห็นคนตายอยู่ในห้องน้ำ บางครั้ง เราก็เห็นคนมีเลือดท่วมตัว นั่งอยู่ในรถกับผอ.และที่หนักที่สุด จนทำให้เราถึงกับเป็นลมล้มพับลงไป เราเห็นนักเรียนเป็นร้อยๆคน กำลังยืนเคารพธงชาติในเวลาเที่ยงคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น เราก็ได้ขอลากลับบ้านที่กรุงเทพ พ่อกับแม่ของเรา ได้พาเราไปหาหมอ ตรวจร่างกาย ตรวจเลือดอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ และตั้งแต่เรากลับมาที่บ้าน สิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ในร่างกายของเรา มันก็ไหลไปมาในร่างกายของเราอยู่บ่อยครั้ง มันทำให้เราปวดแสบปวดร้อนเจียนตาย เราเห็นมันเคลื่อนที่ไปมาได้ด้วยตาเปล่า แต่ที่แปลก พ่อกับแม่ของเรา ไม่สามารถมองเห็นมันได้ จนสุดท้ายแล้ว พ่อของเรา ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับเลย ก็ตัดสินใจว่า จะยอมลดทิฐิของตัวเอง และพาเราไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่ง เมื่อไปถึง พระอาจารย์ท่านนั้น ก็บอกว่าเราอาการหนักมาก ทั้งๆที่เรา ยังไม่ทันได้เล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟังเลย ท่านได้ให้พวกเราเข้าไปในกุฏิ ท่านบอกว่าท่านไม่อยากทำ ท่านเลิกยุ่งกับอวิชชามานานมากแล้ว แต่ท่านก็เห็นแก่ชีวิตของเรา ท่านทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ ท่านให้พ่อของเราไปซื้อของตามที่ท่านสั่ง ตรงนี้ เราจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าท่านสั่งให้ไปซื้ออะไรบ้าง เพราะตอนนั้น เราเหมือนคนที่ใกล้จะตายอยู่แล้ว หลังจากได้ของที่ท่านสั่งมาจนครบ ท่านก็ได้ทำพิธี ท่องคาถา จุดธูปเทียนมากมาย และทุกคำที่ท่านท่องย้ำ เราก็รู้สึกเจ็บเหมือนมีคนเอามีดแหลมๆมาแทงไปทั่วร่างกาย เรานอนดิ้น ชักเกร็งอยู่อย่างนั้น โดยที่มือบีบแขนพ่อกับแม่ของเราเอาไว้ ภาพในหัวของเราตอนนี้ มีแต่ภาพใบหน้าของลุงผี ที่โผล่เข้ามาเต็มไปหมด มันเป็นภาพที่ชั่วร้ายจริงๆเราเริ่มไม่รู้แล้ว ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นบ้าง แต่ก็มีสิ่งหนึ่ง ที่เราจำได้ไม่ลืมเลยทีเดียว ในห้วงแห่งภาพนิมิตนั้น เราเห็นผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสีแดง ทรงผมแสกกลาง ไว้หนวดเหมือนชาวบ้านยุคบางระจัน นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของเรา ก่อนจะเอามือล้วงเข้าไปในปาก และลึกจนไปถึงลำคอ และล้วงเข้าไปถึงในท้องของเราเลยทีเดียว เราหายใจไม่ออก จนถึงขั้นที่ว่า นี่อาจจะเป็นความทรงจำสุดท้ายของชีวิตเราแล้ว แต่ในจังหวะที่เรากำลังจะขาดใจนั้น ร่างกายของเราก็ตอบสนองด้วยการอ้วกออกมา เราได้สติ เราอ้วกออกมาหลายครั้ง ซึ่งเราก็ไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็นเลยจริงๆมันเหมือนกับว่า เราอยู่ในหนังยังไงอย่างนั้น เราอ้วกเอาเส้นผมออกมา ก่อนจะตามด้วยเศษปูน ตะขอเบ็ดตกปลา เศษผ้า เศษเล็บ และเศษเนื้อเน่าๆและสิ่งที่เรารับไม่ได้ที่สุดเลยจริงๆ ในการอ้วกครั้งสุดท้ายนั้น มันกลับมีฟันสีดำ ออกมาพร้อมกับอ้วกของเราด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ฟันของเรานะคะ เพราะในปากของเรา ฟันก็ยังอยู่ครบดีทุกซี่ หลังจากนั้น เราก็รู้สึกโล่งมากจริงๆ เรารู้สึกว่าใจเราได้กลายเป็นอิสระ แม้ว่าร่างกายจะพังจนแทบจะเสียชีวิต และทางพระอาจารย์ก็ได้บอกกับเราว่า ยังมีบางสิ่งที่ยังติดค้างอยู่ในร่างกายของเราอีก เพราะเราได้ดื่มน้ำนั้นเข้าไปจนหมดแก้ว ซึ่งท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นน้ำมันพราย ยาเสน่ห์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องรู้ และตอนนี้ก็ทำได้แค่เพียงรอเวลา ให้สิ่งนั้นมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ แล้วสักวันมันก็จะกลับออกมาเอง แล้วท่านก็สั่งห้ามเด็ดขาดอีกนะคะ ว่าไม่ให้กลับไปที่โรงเรียนนั้นอีก และในปัจจุบันนี้ บางคืน เราก็ยังฝันถึง คิดถึงลุงผีอยู่เป็นครั้งคราว และยิ่งเราฝืนมากเท่าไหร่ ของที่อยู่ในร่างกายของเรานั้น ก็จะไหลไปมาทำให้เรารู้สึกปวดแสบปวดร้อนอยู่เป็นประจำ แต่ก็ไม่มากเท่าแต่ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าสักวันเจ้าสิ่งชั่วร้ายนี้ จะหายไปตลอดกาล